เก็บผัก
สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน ยามมื้อเช้ามาเก็บผักไปลวก
ผักขมจ้ะ
ผักหม ผักหม
ไร้สาร
ผักในสวนบ้านเรา
ผักไร้สาร
ผักไร้สารบ่ได้ใส่สารอิหยัง บักเขือ เก็บบักเขือไปกินกับป่นกับเป็น เอาไปซุป
เดียวเดียว
เก็บได้เก็บได้ซุมื้อ เก็บซุมื้อ
อืม ไม่เสีย
บ่ได้ซื้อเขากิน ปลูกกินเอา ปลูกกินเบิด
ถ้าเราเก็บผักหอมเขาสวน
อ่า ผักหอม ผักอยู่ในสวนเรา ครับ กะหล่ำก็กำลังขึ้นหัว ครับ
ไปลวกไปลวกกินกับป่น ไปลวกกินกับป่นบักเขือ นี่หน่วยบักพริกมึงดีละ นี่จ้ะ พูดหน่วยบักพริก สาบละเลย เขือตรงเลย เก็บผักในสวนครัว ไร้สารทุกอย่าง
บักนัดก็เป็นกำลังเป็นหน่วย
ผักโขม เก็บไปเม็ด
บักนัด เป็นเบิดซุต้นเลยบักนัด
นี่บักนัด
นัดปลูกไว้ไว้กินเจ้าของ
นี่หน่วย
ปลูกไว้เฮ็ดปุ๋ยนำ
เห็นบ่ นี่จ้ะ
มีหมดทุกอย่างที่กินได้
อืม เก็บกันเดี๋ยวไปซอยเอาเอาอันสะระแหน่ ผักไปสะระแหน่ นี่ นี่คุณหน่วย
เนี่ยสะระแหน่ก็หลาย ไปใส่ลาบ
เก็บปักเขือนี่
เดี๋ยวเบิ่งบักเขือ เนี่ย
เก็บทุกมื้อเก็บทุกวัน
อืม
ไปยายพี่น้องกิน
อืมเบิ่ง
อืม
งามคักสะระแหน่
ยายให้พี่น้องยังกิน
กินนำกัน
อืม ครับ นี่ก็เล้าเป็ดอ่า
บ่ต้องขายแจกกันไป
นี่ก็เล้าเป็ด เศรษฐกิจพอเพียง
ตัดใบกะเพรา
มีใบกะเพรา
แฮ่งตัดแฮ่งงาม
บักถั่วกำลังออกดอก เดี๋ยวบักถั่วก็ได้กินบ่เกินอาทิตย์
นี่ผักอีตู่
นี่บักแข้ง ต้นบักแข้ง งามต้นบักแข้ง
ผักไผ่ ผักไผ่ก็งามอยู่
นี่ตะไคร้กอ อันนี้เผือก เผือกยักษ์ ครับ เผือกมีเบิดเผือก นี่บักพริกต้นน้อยๆกำลังออกหน่วย
นี่คุณน่ะ เบิ่งหน่วยติล่ะ สีเดียวกันกับใบ ต้นน้อยๆแล้วเบิ่งนี่ อือ บักนาวก็กำลังใหญ่ นาวบ่ทันได้แก่
มะนาวเราก็ฉีดน้ำหมักว่าหั้น ฉีดฮอร์โมนให้มันให้มันออกมาหลายหลาย สงกรานต์มันอีก แจกแจกพี่น้องกินนำ เดี๋ยวกินจั่งว่าขาย เล้าเป็ด พู้น อ่า กบอยู่ทางพู้น ครับ กบเป็ด ปลาอยู่ทุ่ง มีเบิดทุกอย่าง อาหาร
เก็บเข้ามากิน
สารพัดอย่าง
โอเคครับไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับ